ตาเวนะวิญญา อาเมตตาสุขิโนโต ปุญญาณิปะกตะเนเม สุขังจาเจตังเย เยปังปาเตโห เย เมนาปุญญกรรมเมนาเยเมนาอุดเทนะจา เย ปะ ตันุปาดานาเจนะนัง เย สันตาเนหินาธัมมายาวานิปานโตมมัง อาสันโตสาปทาเยวายาตา โอ โชจิตังสติปัญญาสันเลโกวริยมินัง มาลาปันตุโนกาสังกาตุงจาวิ พุทธานิปาวโรนาโท ธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจา เอสธัมมานุภาเวนะ โลกาสัง นาลาพันตุมาภวตุสัพพมังคลัง ธัมมพุทธานุภาเวนะสันตาโสติภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลัง ธัมมธัมมานุภาเวนะสันตาโสติภวันตุสัพพมังคลัง ธัมมสังฆานุภาเวนะสันตาโสติภวันตุเต
ขณะนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้คือวัดป่านาคูจังหวัดอุดรธานี คือในตอนเช้าวันที่หกเดือนธันวานะคะ ท่านคงจะจำได้เมื่อทอดกฐิน เมื่อวันที่หนึ่งสองเดือนตุลาที่ผ่านมานะคะ ทีมงาน เอ็ม ที วี เรดิโอ นาคีเที่ยงคืน นำทำรายการที่นี่จะได้ คณะทอดกฐินจากนาแกและคนดาวนะคะจึงได้นำมาสร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดให้ท่านในขณะนี้ นอกจากนี้ที่มีกำลังสร้างเสร็จ ดูนะคะ ก็อาจารย์พระสงฆ์หลายร้อยรูปนะคะเราได้มาทำบุญ ตอนนี้ดิฉันก็มาอยู่กับน้องก้อยที่เดินทางมาจากเท็กซัส สบายดีไหมก้อยสบายดีพี่น้องทางบ้านไหม
สบายดี
เป็นไงดีใจบ่ได้มา
ดีใจที่ได้มาเมืองไทย
บุญหลายสายยาวเนาะ
บุญหลายสายยาวได้มาฮอดอุดร แล้วก็ได้มากินมาทานอยู่วัดแห่งนี้ บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้มาเจอวัด
เอาฝากเอาบุญไปฝากพี่น้องเฮาทั่วโลกเลย
เอาบุญไปฝากพี่น้องทั่วโลกเลยเด้อ สาธุ
ถ้ามีโอกาสบอกเพิ่นมายามวัดนี้เด้อ
ถ้ามีโอกาสสิได้มาเยี่ยมยามวัดแห่งนี้อีก
ครับช่วงนี้ ก็
ผู้ใดกดไลค์มื้อนี้โชคดีเบิดเนาะ
ขอ อนุญาตขอโอกาส
แม่ไผกดไลค์มื้อนี้โชคดีหมดเลย
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
เพราะว่าวัด
ส่งหัวใจมาโชคดีเบิดเด้อ
วัดตัวนี้หั้นศักดิ์สิทธิ์หลาย
ก็ขอเชิญพี่น้องญาติธรรมทั้งหลายนะครับ
สบายดีเอ้ยเกด เอ้ยเกดจากเอ่อฟลอริดา
ไปทานข้าวที่โรงครัวฝั่งโน้นนะครับโรงครัว
น้องตาย พี่บี พี่บี้มาหนูก็จะพามาที่นี่นะ
นะครับก็ ดูแลตัวเองนะครับ เหมือนกับหลวงปู่ได้ ให้วาดมาแล้วเมื่อวานนี้โรงครัวกับโรงทานต่างกันอย่างไร
วันนี้หนูจะถ่ายทอดสด เอาบุญมาฝากเนาะถือว่าเป็นบุญ
โรงทานก็คือทานแล้วก็แล้วไปนะครับแต่โรงครัวทานแล้วท่านต้องเก็บนะครับ
ถ้าใครเห็นหน้าหนูจะตกใจนะ
ล้างจานที่ไหนวางช้อนที่ไหนเศษอาหารที่ไหนท่านต้องดูแลช่วยกัน
นี่คือของแท้เดี๋ยวจะให้ดูอ่ะ เพราะว่ามาทำบุญที่นี่ด้วย
นี่คือคำจำกัดความของคำว่าโรงทานและโรงครัว
ใครกดไลค์ขอให้โชคดีนะคะ
นะครับตอนนี้ก็ขอเชิญท่านรับประทานอาหารที่โรงครัวของทางวัดเรานะครับ ก็ขอให้ท่านค่อยๆทยอยกันไป
นี่พี่แหม่มตัวจริง
นะครับแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ขอให้มีอาการสำรวม
หลังจากที่พ้นขีดอันตราย
ทำอะไรด้วยความเคารพนอบน้อมนะครับเพราะว่าตอนนี้
หนึ่งเดือนเต็มๆเนาะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์บางส่วนนะครับท่านก็นั่งอยู่ระดับเดียวกับพวกเรา
รู้สึกว่า ทำให้เราได้คิดอะไรหลายๆอย่าง เราก็สร้างความดีไว้กันละกัน
ถ้าเราเผลอไปเดินใกล้ๆนะครับ
ฮักแพงกัน
มันก็เหมือนกับว่า
วันนี้ก็เลยเอาบุญมาฝาก
สรีระของเราบางส่วนที่อยู่เหนือหัวของท่าน
สังฆวดีจะอยู่สภาพไหนต้องรับให้ได้นะ
นะครับมันจะให้เราเป็นบาปโดยไม่ได้ตั้งใจ
อ่าสภาพนี้แหละเอาบุญมาฝาก
นะครับก็ขอให้เมตตาอดทนตรงนี้นิดนึงนะครับ
อ่า
เดี๋ยวหลังจาก รับประทานอาหารเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสบายอกสบายใจกันแล้วค่อยกลับมาร่วมกันถวายองค์ผ้าป่า อ่าวันนี้มาดูซิว่า จากสายไหนจากทางไหนมากี่ร้อยกี่พันกองได้มากได้น้อยเท่าไหร่ยังไงเราก็จะมาร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันร่วมกันถวายในวันนี้นะครับ
ทางทะลุสี
ส่วนท่านที่จะ
นี่ทางทะลุสีเนาะ
ไม่อยากตั้งเป็นกองนะครับอยากมา ถวายเป็นปัจจัยสดๆเลย
วัดใหญ่หลาย
ก็อยากถวายกับองค์หลวงปู่ก็ให้ความเมตตาเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่าน
คนมาหลายหลาย
ฉันข้าว ฉันภัตตาหารเช้า นะครับ จริงๆแล้วนะครับกฎกติกามารยาทของทางวัดเราก็คือช่วงพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ฉันภัตตาหาร
Miss you, sister Danny.
หนึ่งห้าม ส่งเสียงดังสองห้ามถ่ายรูป
Hope to see you soon. We wait for you.
แต่ก็ขอโอกาสนิดหนึ่งสำหรับที่จะได้ยึดตามกฎตามกติกาตามมารยาทที่ได้วางเอาไว้นะครับ และเหมือนเดิมนะครับวันนี้องค์หลวงปู่ศรีเกศแก้วนะครับท่านก็ยัง มาให้ความเมตตาให้พวกเราได้มีโอกาสได้กราบไหว้ชื่นชม นะครับในส่วนที่ ท่านก็มีส่วนร่วมในการดูแลในการจัดลงในการรักษาพระพุทธศาสนาไว้เหมือนกัน นะครับ เมื่อเช้านี้ได้มีโอกาสท่านก็เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ได้สร้าง ระฆัง
ฐานพระฤาษีเนาะผมเพิ่นยาวๆบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อแต่เกิดมา
ปีนี้ท่านสร้างหนึ่งร้อยแปดลูก ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในส่วนที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมและสำคัญ และหนึ่งในนั้นก็คือองค์หลวงปู่ของเราที่วัดป่าหนองแซงนะครับก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศรีเกศแก้วอีกหนึ่งลูกนะครับความพิเศษของระฆังลูกนี้นะครับเมื่อตีแล้วเสียงกังวานนะครับ จะดังสอดแทรกผ่านอักขระพยัญชนะซึ่งเป็นสิริมงคลกับผู้ที่ได้ฟังผู้ที่ได้เห็นผู้ที่ได้ยินนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับในการสร้างมหาบุญมหากุศลในครั้งนี้ด้วยนะครับในโอกาสนี้ผมคงจะได้ขอยุติการประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อขอโอกาสให้ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปท่านได้มีสมาธิในการฉันภัตตาหารครับขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนับสนุนให้ความเคารพซึ่งกันและกันอยู่ในอาการที่สงบและก็เงียบ
สบายดีพี่แซมจากแคนาดาเนาะมาเหมือนเด้อมาทำบุญเผื่อทุกคนนะ เอาบุญไปฝากทุกๆคนเลยกดไลค์มาขอให้โชคดี วัดนี่แหละที่พี่แจมที่พี่น้องแคนาดาฝากมาทำบุญ จะพาไปดูเอ่อ อ่าจะพาไปดูศีรษะ ของพระพุทธรูปเดี๋ยวจะพาไปดูนะ ว่า ศีรษะเพื่อนใหญ่แค่ไหน อ่าวันนี้วันเกิดเพื่อนเพื่อนให้พี่น้องทำบุญกองละเก้าสิบเก้าบาท ใครอยากทำปิดกองก็ฝากมาได้นะ ข้าวป่าสามัคคี นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เอ่อ เพื่อนเอิญมาอย่างนอศีรษะพระเนี่ยมันก็ไม่รู้ภาษาลืมละ เพื่อนเอิญอย่างนอ พาไปดู พี่แอดช่องเจ็ดคงจำได้ว่าฝากวันนั้นพี่แอดมาถึงมาทำรายการกับน้องเสืออีหนูนะคะได้มาทำบุญเห็นด้านหลังนี่ไหมคะ นี่เป็นฐานพระพุทธรูปหน้าตักสิบเก้านิ้วนะคะ สูงสามสิบเจ็ดถ้ามันจำไม่ผิดนะเนี่ยกำลังก่อสร้างแล้วมาดูศีรษะ ดูสิดูดูตรงเนี้ยใหญ่มากเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้า ดูด้านหน้านะ ว่าเป็นยังไง ท่านบอกว่าพระองค์นี้พระพุทธรูปนี้จะเป็นพระลาวพระไทยสองฝั่งโขง เท่าที่หลวงปู่เสนบอกมานะ เนี่ย ด้านหลังนี้จะเป็นโรงโรงครัวโรงครัวนี้ใครที่มาบริจาคกับข้าวก็อยู่ตรงนี้นะท่านจะทำเป็นระเบียบ นะคะใครที่หิวข้าวก็ไป เนี่ยเห็นไหม บอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยพิเศษสำหรับ คนที่กดไลค์ให้แม่แหม่มฟื้นชีพนะคะแหม่มก็ไม่มีอะไรตอบแทนก็มีแต่เอาบุญมาฝากใครที่เห็น ถ้ากดไลค์ก็ขอให้ให้คุณรับทราบว่าคุณได้รับบุญจากแหม่มไปแล้วนะ ถ้าบางท่านบอกว่ากดไลค์กดจังใดละอีหลา เห็นตรงนี้โป้น่ะกดไปโลด นั่นแหละพี่น้องชาวไทยชาวลาวทั่วโลกเลยที่เป็นแฟนคลับของแหม่มหรือไม่ใช่แฟนคลับของแหม่มถ้าเห็นเป็นเพื่อนของเพื่อนก็กดไปเลยค่ะถือว่าคุณได้รับบุญไปแล้วนะเราเป็นว่าเราก็ใช้ระบบแบบนี้แหละอยู่สื่อสารกันเพราะว่าเรามีเพื่อนทั่วโลก นะคะ เงินทุกบาททุกตังค์ที่ท่านฝากมาบางคนฝากมาไม่พอนะแหม่มเติมให้ <laughs> บางทีคิดตังค์ผิดเงินดอลลาร์กับเงินไทยไม่เป็นไรก็ช่วยกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากบุญไว้ใครที่อยากร่วมเก้าสิบเก้าบาทตีเป็นเงินดอลลาร์เท่าไหร่คุณคูณเอาเองแต่มันจะตั้งกองไว้เป็นกองละเก้าสิบเก้าดอลลาร์นะคะสมมติว่าคณะฟลอริดาเออร์เกตเนาะมีเพื่อนอยู่ห้าคนก็รวมกันโฮมออกมาเป็นเก้าสิบเก้าดอลลาร์เพราะว่าอยู่เมืองไหนหรือเป็นเงินญี่ปุ่นเก้าสิบเก้าเยนหรือจะเป็นฮ่องกงเก้าสิบเก้าหยวนหรือว่าไต้หวันเก้าสิบเก้าหยวนมีพี่น้องอยู่ทางไหนหรือเป็นพี่น้องจากออสเตรเลียเนาะก็เป็นเก้าสิบเก้าของเมืองของคุณนะคะและส่งมาทางวัดนะคะแบบมันมี ถ้าเป็นไม่ได้ส่งไปทางที่วัดดีกว่ามันมีมันมีรหัส ธนาคารของวัดนะคะแต่ถ้านั้นโอ้ย สบายดีสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ เป็นจังไดมาจังไดลูก
โอ้ยถ่ายทอดสดนี่แม่ถ่ายทอดสด
ฮะ โอ้ยไทยทอดสดอเมริกาพุ่นติ
กำลัง จ้ากำลังอ่านบอกพี่น้องเฮาคุณไม่บุญ
โอ้ย จ้าจ้า เออเอาเอาเอาค่ะสำบายดีเป็นจังไดสุขสำบายดีตัว
แม่สบายดีบอกแข็งแรงบ่ โอ้สบายดีนะ
อาจารย์จะเอาเลยเอาเลยเอา
จ้าเดี๋ยวจ้าแม่เดี๋ยวคุยกันเนาะ
จ้าจ้า
จ้า มาบอกบุญพี่น้องแม่ยังแข็งแรงเนาะไม่ได้มาบวชลูกจะมาบวชอยู่มันยังมาแล้วเวียก
จ้า จ้าจ้า อ่าอ่าเอา
เมื่อกี้พูดถึงไหนละอ่าออสเตรเลีย ถ้าออสเตรเลียเห็นแล้ว
กราบนมัสการพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ
อยากจะร่วมทำบุญ
คณะผู้จัดทำ
แม่ครูเพิ่นเอิ้นอย่างกอดศีรษะผ้าเนี่ยจำไม่ได้แล้วลืมละ
พระ ตอนนี้มีพระสามกษัตริย์
ศีรษะผ้านี่ภาษาพระ
อีหยังก็
นะคะ
นั่นนั่นนั่นเจ้าของเป็นด็อกเตอร์นี่ผู้ไทยเป็นด็อกเตอร์
ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาจัดทำถวายหลวงปู่เสนปัญญาธโร
อ๋อด็อกเตอร์ใส่แว่นนี่เหรอคะ
จ้านี่แหละใส่แว่นนั่นแหละถาม
นะคะ ตอนนี้มีนิ ยี่สิบองค์
อ๋อสวัสดีค่ะท่านด็อกเตอร์เป็นผู้สร้างออกแบบ
ท่านใด ที่ประสงค์จะร่วมบุญกับหลวง
ออกแบบครับ
อ๋อเหรอคะ
ปู่
อันนี้เป็นผู้ทำเนี่ย
ตอนนี้
นี่ขยาย
ตอนนี้สวัสดีค่ะตอนนี้
คนนี้เป็นคนขยาย
ตอนนี้แหม่มภาวดีทำรายการออกอเมริกาทั่วโลกเลยนะคะตอนนี้ไลฟ์สดอยู่
นะครับครับ
คุณละแย้ม
ครับ
บ้านเราเรียกว่าอะไรนะศีรษะพานี่เรียกหนูจำไม่ได้ละอ่าพระเส
คุณเจี๊ยบนะคะ มียี่สิบองค์
พระพักพระพักพระพักพระ
พระพักเนาะ
เท่านั้นค่ะเป็น
พักครับ
อ่ะขอขอนิดนึง
พระสามกษัตริย์
ครับครับพระพัก
พี่จับจับให้หน่อยได้ไหมคะ
นะคะ ถ้า
อ่า
พระพักครับ
ปรารถนาที่จะร่วมบุญ
วันนี้ไม่น่าเชื่อตัวจริงอ่าแบบสวัสดี
องค์ละหนึ่งพัน
ตัวเป็นๆ
ค่ะ
บาท
ครับ
มาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสนค่ะ
ค่ะ มีแค่
ครับเป็นเป็นผม
ได้นำกฐิน
ยี่สิบองค์นะคะ
ก็เป็น
เอ่อได้นำไม่ลูกศิษย์ลูกสาว
กราบเรียนเชิญนะคะ
อืม
เอ่อได้นำกฐินเมื่อกี้นี้ที่ยี่สิบสองมาจากอเมริกาทั้งหมดสามสิบกองนะคะ
เออสาธุสาธุ
สาธุครับ
ก็ตอนนี้ถ่ายทอดสด
สาธุ
น้องๆบอกว่า
แฟนคลับแหม่มทั่วโลก
ครับครับ
กำลังชมอยู่
ถ้าท่านทั้งหลายที่
ครับ
ท่านใดเป็นคนออกแบบคะ
ประสงค์จะบูชาพระ
อาจารย์สุพรฮะ
ผมผม
ด็อกเตอร์
สามกษัตริย์
อ่า
เป็นออกแบบแล้ว
ให้มารับ
ขอขอ
ปั้นด้วย
กับองค์หลวงปู่
ขอชื่อนิดนึงค่ะท่าน
แล้วก็คณะเพราะอาจารย์พ่อช่างช่วยกันทำ
เลยค่ะ
และคนที่ขยายนี่คือคนเนี้ยขยายอยู่สองเดือน
อ๋อ อ๋อ ว้าว
สองเดือนขยายโฟม
ชื่อชื่ออาจารย์สุพรชนะพันธ์
ขยาย ครับ
อาจารย์สุพรชนะพันธ์
ครับนี่คุณสมภพ
ครับ
เพิ่งทำศูนย์
หนูก็เพิ่งมาแต่
ครับครับ
เหรอ
ว่ายังไม่เห็นเลยเพิ่งเห็นเนี่ยถือว่าเดือนกว่าๆเร็วนะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
เร็วไหมฮะ
เร็วจริงๆมันกลับอเมริกาไปแล้วพอดีคุณแม่อุบัติเหตุไม่สบาย
เออครับ เออท่านเป็นอะไร
ก็เลยตอนนี้ก็
ท่านใดที่สะดวกรับไปก่อนได้เลยนะคะ
พระอาจารย์ยันก็ไปไปเยี่ยมแล้วแล้วก็เพิ่งออกจากวันได้สองสามวันก็เลยเอาข่าวบุญมา
แล้วก็เดี๋ยวไปให้หลวงปู่ท่าน
ฝากขอบคุณแฟนคลับที่ส่งอวยพรให้แม่หายไวๆ
อธิษฐานจิตให้ก็ได้ค่ะ แต่พระเนี่ยผ่านการอธิษฐาน
พอนั้นหนูก็ได้สมใจค่ะ
สาธุนะให้ท่าน
จิตจากหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่
ก็จริงแล้วคุณแม่จริงๆแล้วท่านไปละท่านกลับมา
อานิสงส์
วันกฐินค่ะ
อานิสงส์ก็เลยเอาบุญนี้มาฝากแฟนคลับ
อืมครับ
อ๋อครับ
ยังไงก็อยากจะให้อาจารย์พูดนิดนึงค่ะจากแฟนคลับทั่วโลกอเมริกาแคนาดาทั่วโลกเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
อ่า สวัสดีญาติพี่น้องที่
นี่เลยค่ะคุณละแยม
ญาติธรรมที่อยู่อเมริกา
เป็นวิศวกร
ขอให้ขอ
แคนาดาด้วย
ที่
ในมอแคนาดาด้วย
ช่วยหลวงปู่สร้างองค์พระ
คณะหลวงปู่ได้ได้ได้สร้างพระใหญ่เนี่ยขอให้ทุกคนได้ร่วมกันสร้าง
พุทธ ไตรโลกนาถศาสดา
อย่างเล็กๆอย่างน้อยๆไม่ต้องมากขอให้มีจิตมั่นคงตั้งมั่นจริงๆจะได้อานิสงส์มาก
ค่ะ
อานิสงส์ที่การสร้างพระใหญ่ได้อานิสงส์มาก
ค่ะ
หลายกับหลายกันนะฮะ
ค่ะอาจารย์เชิญค่ะเชิญเข้ามาค่ะ
อานิสงส์เนี่ย อ่า นี่คือคนสมภพท่านเป็นคนขยายให้ใช้เวลาสองเดือนจะขยายทั้งองค์